อร่อยไหม ผัดไทยที่ไหน
ประตูผี
ไม่ใช่
บ้าบอ ไหนลองกินให้ดูหน่อย ทำท่าอร่อยให้ดูหน่อย
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
เอาเหมือนกันนี่เปล่าที่เด็กที่อยู่ในป่าสองคนอ่ะ
เออ อะไร
ที่มันแย่งกันข้าวกันกินอ่ะ
อะไร
พี่หนึ่งพี่หนึ่งไม่ทราบว่าตอนนี้พี่หนึ่งทานอยู่ผัดไทยอยู่ที่ไหนครับ
อร่อยไหมคะพี่เค
อร่อยมากครับนี่อะไรนะ ผัดไทยกากหมูพะเยา จังหวัดพิษณุโลก
โอ้นี่ของจริงเขาต้องรีวิวแบบนี้
มาจากเส้นหลักเส้นหลักมาก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้ามาครับถ้าเกิดมาจากทาง
อ่าหน้าโรงแรม
ทางวัด
ข้างแลนด์ท็อปแลนด์
พระชินราช <laughs> โรงแรมนะท็อปแลนด์
อืม
เส้นเหนียวนุ่มครับ
อยู่ข้างประตูพระพุทธชินราช
พิเศษมันจะมีกากหมูในผัดไทยเนี่ย นะอร่อยมากถ้าเป็นผัดไทยวุ้นเส้นก็จะมีแหนมอยู่ในวุ้นเส้นด้วย
หมดไปแล้ว อ่ะพี่ตู้บ้าง
อืม ปากมัน
ขอโทษครับ กำลังอร่อยเลย ตั้งนานไม่ถามถามตอนกินตอนสั่งไม่ถาม รอโคตรนานเลย แล้วอร่อยครับ ไม่ผิดหวัง
โอเค จบ challenge นี้ด้วยการกินของพี่ตู้ โอเค
ไปเลย